ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 13 สิงหาคม 2565 นะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดี ทุกท่านเด้อจ้าเด้อสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องแอดมินหนูน้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้าแอดมินหนูน้อยมาสายเด้อจ้าเด้อบ่ว่ากันเนาะจ้าเนาะบางมื้อก็มาสายบางมื้อก็มาแต่เช้า สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับท่านใดที่สนใจครีมสบู่ปลาแห้งโทรเข้ามาสั่งกับแอดมินได้เลยเด้อจ้าเด้อ ที่เบอร์ 0926325513 นะคะ สบู่สูตรมะละกอมะเขือเทศเด้อจ้าเด้อปลาแห้งนะคะปลาแห้งแพ็คละ25 บาท สบู่แพ็คละ190 บาทครีมชุดละ150 บาทนะคะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเด้อจ้าเด้อแต่ว่า สำหรับปลาแห้งนั้นมีค่าส่ง50 บาทเด้อจ้าเด้อ ท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้าเด้อท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางเลขฮานอยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อจ้าเด้อจังสิบ่พลาดทุกคลิปนะจ๊ะเนาะ สำหรับแนวทางตัวเลขหลักๆก็จะมี แนวทางเลขฮานอยนะคะฮานอย รัฐบาลไทย ลาวเด้อจ้าเด้อ สำหรับลาวนั่นเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมแนวทาง เว้าแนวทางลาวก่อนเนาะจ้าเนาะ ลาวเมื่อวานนี้ บ่เข้าเด้อจ้าเด้อลาวเมื่อวานนี้ข้างบนออก399ข้างล่าง03เนาะจ้าเนาะ สำหรับลาวนี่พักไว้ก่อนเด้อจ้าเด้อพักไว้ก่อนเพราะว่าบ่เข้าหลายงวดติดแล้วเดี๋ยวเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเสียเงินเนาะจ้าเนาะ แอดมินบอกพ่อไทยน่าจะรวยว่าพักไว้ก่อนก็ได้ค่ะพ่อ เฮ็ดถ้ามันเข้าแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่างต่อเนาะจ้าเนาะ แนวทางเลขบ่เข้าเด้อจ้าเด้อพักไว้ก่อนเนาะจ้าเนาะพักไว้ก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมเพิ่นจะเสียเงินบ่เข้าหลายมื้อแล้วเนาะจ้าเนาะบ่เข้าหลายงวดแล้ว สำหรับ แนวทางเลขฮานอยเนาะจ้าเนาะฮานอย สำหรับฮานอยนั้น เลขเข้าในตาราง ทั้งหมด4ชุดเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าแอดมินหนูน้อยเจาะบ่เข้านะจ้าเนาะแอดมินไป เน้น ที่3เด้อจ้าเด้อ เลขเจาะบ่เข้าจักชุดเข้าเลขในตารางหมดเลยท่านผู้ชม รอบปกติ41เนาะจ้ะเนาะ41ข้างบนข้างล่าง45ข้างบนออก341เด้อจ้ะเด้อ341เข้าทั้ง3ตัวเนาะจ้ะเนาะ รอบ ปกติ รอบพิเศษเนาะจ้ะเนาะนี่รอบพิเศษนี่รอบปกติ56 56เนาะจ้ะเนาะ รอบ VIP 316แต่ว่าสายวิ่ง มื้อวานนี่มาเด้อจ้ะเด้อสายวิ่งมื้อวานนี่ก็มา3 3 4มาหมดเนาะจ้ะเนาะสายวิ่ง4ได้ทั้งวิ่งทั้งรูดเด้อจ้ะเด้อแอดมินหนูน้อยไปเจาะที่3เนาะจ้ะเนาะเจาะบ่เข้า สำหรับท่านใดที่ถือรางวัลมื้อวานนี้จับได้ในตารางแอดมินหนูน้อยดีใจนำเด้อจ้ะเด้อบ่รู้ว่าจับได้บ่เนาะจ้ะเนาะจะมาเน้น แต่ชุด6เจาะของแอดมินนั่น บ่เข้าเด้อจ้ะเด้อบ่เข้าท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่ง สำหรับมื้อนี้ไปรับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า ท่านผู้ชมระวังแน่เด้อจ้าเด้อระวังเลขเข้าในตารางแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ เข้าหลายชุด เมื่อต่อมานี่เขาอยากจะหลุดเด้อจ้าเด้อเขาอยากจะหลุดท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งก่อนเด้อจ้าเด้อก่อนจะตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุนเนาะจ้าเนาะ เพราะว่ามื้อวานนี้เลขเข้า4ชุด แอดมินหนูน้อยย่านมันหลุดเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็พิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อเบิ่งเป็นแนวทางถ้า มักกะจัดเด้อจ้ะเด้อถ้ามักกะจัดถ้าบ่มั่นใจ ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางก่อนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเลขในตารางนั้นมื้อวานนี้เข้าหลายเด้อจ้ะเด้อแค่เจาะบ่เข้าซื่อๆ แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่ 13 สิงหาคม 2565 เลขในตารางนะคะ เลขในตารางนี้ท่านใดจับเองได้จับเก่งจับแม่นจับเองได้เลยเด้อจ้าเด้อ1 2 7 8 5 0นะคะเลขในตารางนะคะ เด่น1รอง2นะคะ สำหรับเลขเด่น เลขรองเด่นรองวิ่งได้รูดได้ นะคะวิ่งได้รูดได้ร่วม3ฮานอยเลยเด้อจ้าเด้อ สำหรับ สายวิ่งสายรูดเท่านั้นบ่ค่อยพลาดเนาะจ้ะเนาะบ่ค่อยพลาด สำหรับท่านใดที่ชอบเลขวิ่ง เลขรูดเนาะจ้ะเนาะ ไม่พลาดนะคะเข้าแถบซุมื้อเด้อจ้าเด้อรวม3ฮานอยเนาะจ้ะเนาะรอบพิเศษปกติและ VIP ได้แล้วหยุดนะคะ6ชุดเด่นนะคะ2 7 2 8 2 5 1 5 1 2และ 7 8นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ หรือว่าจะเจาะให้8ตัวดีท่านผู้ชม เจาะให้8ตัวดีลองบ่ท่านผู้ชม8ตัวก็บ่หลายเด้ท่านผู้ชม ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินนำในเด้อจ้าเด้อ ท่านใดสนใจครีมสบู่โทรเข้ามาสั่งได้เลยพร้อมส่งนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ